กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมกัสกัส ภัคภัคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา สอนทำปกเฟซนะครับ เท่ๆนะครับให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากไปหารูปที่ Google ก่อนนะครับ สมมติหารูปเสร็จแล้วนะครับ หารูปเสร็จแล้ว เราก็ต้องไป เราก็ต้องเข้าไปใน Line Camera นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ภาพปักติดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปในที่แกลเลอรี่นะครับ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วนะครับเราเลือกภาพมาหนึ่งภาพนะครับ ผมก็ขอเลือก ภาพนี้แล้วกันนะครับ เราเข้าไปในที่ตรงที่รูปหัวใจนี่นะครับ กดไปตรงรูปอันนี้นะครับ เราสามารถจะเอารูปอื่นมา ใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่มีรูปโลโก้เฟซนะครับ สำหรับคนที่มีรูปโลโก้เฟซแล้วมาดูคลิปผมก็สามารถเอาโลโก้เฟซใส่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมเอารูปอันนี้ใส่แทนนะครับ เราสามารถเอาอันนี้ใส่ได้นะครับ เยอะมากมายเลยครับสำหรับแต่งให้ มันดูเท่ขึ้นนะครับเนี่ยครับ แต่งให้มันดูเท่ขึ้นนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่ตรงไหนวะที่ผมแต่ง นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ใส่หนังสือนะครับ เขียนนะครับด้านล่างนะครับเอาตามความ พอใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ